กลางเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือสุดของญี่ปุ่น มีเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ และความงดงามของธรรมชาติ เมืองที่ผสมผสานความเป็นตะวันตกกับความอบอุ่นแบบญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ที่นี่คือซัปโปโร เมืองหลวงแห่งฮอกไกโด และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีเรื่องราวน่าสนใจที่สุดของญี่ปุ่น
ก่อนจะกลายเป็นมหานครที่เราเห็นในวันนี้ ซัปโปโรเคยเป็นเพียงพื้นที่รกร้าง เต็มไปด้วยป่าไม้และหิมะ ในช่วงปีคริสตศักราช 1868 รัฐบาลญี่ปุ่นในยุคเมจิ ได้ตัดสินใจพัฒนาเกาะฮอกไกโด เพื่อขยายอาณาเขตและสร้างเมืองใหม่ทางเหนือของประเทศ รัฐบาลได้เชิญที่ปรึกษาชาวอเมริกันมาช่วยออกแบบเมือง ซัปโปโรจึงกลายเป็นหนึ่งในเมืองแรก ๆ ของญี่ปุ่น ที่ใช้ผังเมืองแบบตารางสี่เหลี่ยม คล้ายเมืองในยุโรปและอเมริกา สิ่งนี้ทำให้ซัปโปโรดูเป็นเมืองทันสมัยตั้งแต่เริ่มต้น
เพื่อพัฒนาเกาะแห่งนี้ รัฐบาลได้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรซัปโปโร หรือที่ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยฮอกไกโด หรือ Hokkaido University ที่นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาและเกษตรกรรมสมัยใหม่ในญี่ปุ่น คำขวัญของมหาวิทยาลัยคือ Boys be ambitious หรือจงมีความทะเยอทะยาน ซึ่งมาจากคำกล่าวของอาจารย์ชาวอเมริกันชื่อว่าวิลเลียมคลาร์ก คำพูดนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิกของชาวฮอกไกโดมาจนถึงทุกวันนี้
ในใจกลางเมืองซัปโปโร เป็นที่ตั้งของเก่าแก่ที่ยังคงยืนหยัดผ่านกาลเวลา หอนาฬิกาซัปโปโร หรือซัปโปโร Clock Tower สร้างขึ้นในปี 1878 จากไม้ทั้งหลัง โดยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบอเมริกันยุคฟื้นฟู เสียงระฆังของมันดังขึ้นทุกชั่วโมง ราวกับเตือนให้คนเมืองระลึกถึงอดีต ว่าเมืองแห่งนี้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากศรัทธาและความพยายามของผู้คน แม้เวลาจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจของซัปโปโรก็ยังเต้นอยู่เสมอ
สวนโอโดริ โอโดริพาร์ค สวนสาธารณะยาวกว่า 1.5 กิโลเมตร ซึ่งแบ่งเมืองออกเป็นทิศเหนือและใต้ แต่สำหรับชาวเมือง สวนนี้ไม่ใช่แค่ที่พักผ่อน มันคือหัวใจของซัปโปโรที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดปี ตั้งแต่เทศกาลดอกไม้ฤดูร้อน ไปจนถึงซัปโปโร Snow Festival เทศกาลหิมะที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ซึ่งเริ่มต้นขึ้นจากความคิดของนักเรียนเพียงไม่กี่คนในปี 1950 แต่วันนี้กลายเป็นเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่าล้านคนต่อปี
อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของเมือง คืออาคารรัฐบาลเก่าฮอกไกโด หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่า อาคารอิฐแดง สร้างขึ้นในปี 1888 โดยได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมแบบนีโอบาร็อก อาคารหลังนี้เคยเป็นศูนย์กลางการบริหารของเกาะฮอกไกโด และปัจจุบันเปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชม เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเมือง และชมเอกสารเก่าจากยุคบุกเบิก ซัปโปโรยังเป็นบ้านเกิดของเบียร์ชื่อดังระดับโลก ซัปโปโรเบียร์หนึ่งในแบรนด์เบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น โรงเบียร์ซัปโปโรแห่งแรกก่อตั้งขึ้นในปี 1876 โดยได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญชาวเยอรมัน ทุกวันนี้โรงเบียร์ยังคงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้นักท่องเที่ยวเรียนรู้เรื่องราวของเบียร์ญี่ปุ่น และแน่นอนชิมรสชาติ original ที่สดจากถังได้ จากเมืองบุกเบิกเล็ก ๆ ในหุบเขา วันนี้ซัปโปโรกลายเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรกว่า 2 ล้านคน เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การศึกษา และการท่องเที่ยวของฮอกไกโด ในฤดูหนาว เมืองจะถูกปกคลุมด้วยหิมะสีขาว ขณะที่ฤดูร้อนจะเต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้และเสียงดนตรีกลางสวน ไม่ว่าจะฤดูไหน ซัปโปโรก็มีเสน่ห์ที่แตกต่าง และยังคงอบอุ่นในหัวใจของทุกคนที่มาเยือน
ซัปโปโร เมืองที่ไม่ได้โดดเด่นเพียงเพราะหิมะ แต่เพราะมันบอกเล่าประวัติศาสตร์ของการเติบโต ความฝัน และความพยายามของมนุษย์ เมืองที่เมื่อคุณได้มาเยือนจะสัมผัสได้ว่า ความหนาวของอากาศไม่อาจเย็นไปกว่าความอบอุ่นของผู้คนที่นี่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวการเดินทางแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าเมืองน่าเที่ยว แล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ